ตีสองนะใครจะอยู่ก็อยู่นะดีเจนุ้ยไม่อยู่ โอเคตอนนี้นะครับเรากำลังจะเข้าสู่อีกหนึ่งช่วงสำคัญคือการเล่นเกมกันมีเกม2เกมน่ารักน่ารักมาให้เล่นกัน
ได้ครับ
อุ้ยเป็นไง
สองเกมเลยเหรอ
ใช่ฮะ
อยากเล่นจะตายแล้ว
ตื่นเต้นตื่นเต้น
สองเกมนี้ ขอสองคน ใครฮะสองคนมีไหมไม่มีฮะไม่มีอ๋อ
เอายังครับ เอาออก เอา
อ่ะน้องสอง
อ่ะมีแล้วได้แล้ว กันกับกรนะครับออกแล้วต้องเป็นหัวหน้าทีมโทเมโต้หัวหน้าทีมโทนะ เลือกได้เลยตอนนี้เลือกได้เลย3คนแล้วแบ่งแยกกันคนละฝั่ง
ก่อนเหรอ
ให้เวลาเลือกฮะ อย่าคิดมากฮะอย่าคิดมาก
เมื่อกี้ผมหันไปเจอความรู้สึกแรกครับ
ยังไงฮะ
ผมเลือกน้องโชกุนก่อนครับ คือเมื่อกี้ผมหันหน้ามาโชกุนแบบ
ก็เลยเอาเลย
เลือกเลยเลือกเลย
โอเคเชิญฮะเข้ากลุ่มฮะเข้ากลุ่มเข้าทีม
ผมเลือกลูกทีมโทเมโต้ของผมครับ พี่คิมครับ
มาแล้ว
เรา
เหลือสองคนเหลือสองคน
หรือเราอยู่ฝั่งนี้ดีกว่าพี่ เพราะว่าทีมนี้อยู่ฝั่งนี้แล้ว
โอเค
ได้ฮะได้เลย
กลับไปแล้วกลับไป
มาให้พี่กันเลือก
และอีกหนึ่งคนที่ทีมโทน่าจะเลือกนะครับ ผมขอเลือก พี่ออสแอดครับ
ชื่อองลีพี่
อะไรนะ
องลี
อ๋อองรีออสแอด
องลีเฉยๆ
อ๋อไม่ใช่
เพราะฉะนั้นวิกเตอร์อยู่ทีมโทเมโต้
สูตรวิกเตอร์สูตรวิกเตอร์ทำให้ผิว
มีคำว่าผิวหลุดคำว่าผิวมาแล้วฮะไม่ได้ฮะ
อ๋อ
ผ่านฮะคำนี้ตกไปแล้วฮะ
เอาแพ้แล้วดิ
แพ้แล้วฮะ
แพ้ครับ แพ้ครับ
สู้ไปสู้ไปก่อน
ตูดเด็กตูดเด็ก
ซันโคซันโค
ตูดเด็กตูดเด็ก
ตูดเด็ก
เนียน
เนียน
เนียนนุ่ม
กระจกมันทำไมกระจกมัน
ใส เนียนใส
ถูกต้อง
เนียนใสถูกครับ
อ่า
ผิวยืดหยุ่นมาก
มีคำว่าผิวฮะ
ผิว
ผิวโอเค
นุ่ม
100%เลยตอบได้ 100%เลย
100%
ผิวเต็ม
ไม่เต็มฮะ
ผิวเป๊ะ
ถูกฮะคำที่สองถูกฮะ
ฮะ
เหลือ1 นาทีครับ
โอ้ my god
ออสแออะไร อองลีอองลี
ข้ามครับข้ามข้าม
ข้ามฮะ ข้ามไปแล้วนะเหลือ8คำแล้วนะ
โอ้โหสิ้นหวังเลยอะ ซาสิ
ถูกครับ3คำแล้วฮะ
โทเมโต
Tone Up
ถูกครับ4คำแล้ว ดูซิว่า8คำเขายังทำได้อยู่ไหม
ถ้าใช้สูตรของโชกุนเนี่ยจะยังไง
อ๋อ ลด ไม่มี สิว
คำว่าไม่
30 วินาที
คำว่าสิวคำตรงกลางคือ
กลัวสิว
รวมกันเป็น
รวมกัน
ไม่กลัวสิว
ถูกครับ5คำแล้ว
ไม่อ่ะหมดไม่
ยังสูตรพี่มัน
ซันคู
อีก12 วินาที
กันแดด
6คำแล้วฮะ7 6
เฮ้ย glow glow
5 4 3
ซาซีซาซี
สองแป้งบอง
7คำทั้งหมดเวลาครับ
คือคำแรกมาก็ตุยแล้วอะ
โอ้ คือแพ้แล้ววะพี่
ใช่
ตอนเนี้ย
แพ้ตั้งแต่คำแรกแล้วแต่อยากให้เล่นต่อเพราะว่าอยากฟังเสียง
ตั้งแต่คำแรกแล้ว
นี่แหละนี่ โอ้ยคิมเขาได้ว่ะคิมเขาได้อยู่ขอแค่คนเดียวยังอยู่ก็ยังนับเวลาฮะ วิกเตอร์ยังไงโอ้ยวิกเตอร์พอได้เอ้า เอ้ยพอได้นะพอได้นะพอได้นะโอเคหมดเวลาซ้อมหมดเวลาซ้อมหมดเวลาซ้อมทีมจับเวลานะครับมีเวลาให้1 นาที มีเวลาให้1 นาทีนะครับ หรืออยากได้ครึ่งชั่วโมงฮะอันนี้ อยากเห็นสักชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมคุณเอาคลิปไปเรียงต่อกันได้ไหม รีคลิปไปเรื่อยๆได้ไหมฮะโอเค ถ้าทีมโทเมโต้พร้อมแล้วนี่คือ1 นาทีของคุณครับถ้าตกลงพื้นเมื่อไหร่เวลาหยุดเมื่อนั้นครับนับ1 2 3เกมสตาร์ทครับ ไปแล้วฮะไปแล้วฮะ วิกเตอร์เขาก็เก่งอยู่ วิกเตอร์หล่นไปแล้วหมอกรไปโดยเร็วเลยเหลือคิมที่เหมือนจะคล่องแคล่วมากเลยนะฮะ นี่ ถือถึง3ป่องเลย นี่ล่ะนี่ล่ะ สะโพกของวงการ T-Pop จริงๆ ผ่านไปแล้วนะครับผ่านไปแล้วครึ่งนาที ผ่านไปแล้วครึ่งนาที อะไรนะฮะ ทำได้ทั้งวันเลยเหรอเฮ้ยไม่น่าเชื่อลองดูซิเหลือ20 วินาทีครบ1 นาที อุ้ยเก่งจริงเก่งจริง14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0ครบ1 นาทีปรบมือครับ เก่งไหม
ใช่ไหมแก
คือถ้าฮูลาฮูปมันหนักไปหน่อยเอวคุณเล็กไง อาจจะเล่นไม่ได้ ครับว่าไง
มีโอกาสให้ทดลองก่อนเชิญฮะคุณทีมน หมุนแบบนี้หมุนแบบนี้ก็ เก่งมาก ชนะเลยเหรอหมุนแบบนี้ สามารถชนะได้เลยเหรอ พี่ความยุติธรรมอยู่ตรงไหนฮะ โอเคซ้อมก่อนซ้อมก่อนลองดูก่อน ให้เวลาซ้อมแป๊บหนึ่งนี่อองลีเขาได้เอ้ากันเขาได้เอ้าได้หมดเลยโชกุนได้หมดเฮ้ยครบเลยอ่ะทีมนี้โอ้ โหหลังเราอองลีเอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะเฮ้ยได้นะหุยโชกุนน่ะแทบจะไม่ต้องเลยยืนเฉยๆฮูลาฮูปก็หมุนรอบตัวได้เลยอ่ะเฮ้ย
หนักเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าเคยได้ยินมาว่าหนักๆนี่มันจะเกาะเอวอองลีไหวไหมอองลีไหวนะ ไหวอยู่เอาเท่าที่ไหวนะฮะโอเคเพราะฉะนั้นเราจะเริ่ม จับเวลาครับมา ไปฮะ โอเค ดีฮะยังประคองไว้ได้ทั้ง3คนทีมนี้ถือว่า สุดยอดเลยนะฮะฝีไม้ลายมือในการอองลีขอหยุดก่อนไม่เป็นไรเพราะเพื่อนยังอยู่ทั้งสองคน นะฮะนี่ พี่กันก็คือพริ้วมากโชกุนก็คือเหมือนขยับตัวน้อยนะฮะแต่ห่วงของเขาก็คือหมุนติ้วติ้วตลอดเวลา1 นาทีครับ ผ่านไปแล้วครึ่งนาทีครับ ผ่านไปครึ่งนาทีเท่านั้น หมุนติ้วติ้วทำได้ไงฮะทำได้ไง
คุณเป็นคนที่เก่งวิทยาศาสตร์ แล้วก็ค่อนข้างที่จะรู้เรื่องจุดแรงโน้มถ่วงได้ดี
ว้าว ว้าว
ข้ามไปได้เลยครับต่อเลยต่อเลยต่อเลย
แต่เห็นว่าโชกุนรู้สูตรนี่เขาจะมีสูตรเกี่ยวกับเรื่องของแรงโน้มเขาเรียกว่าแรงเหวี่ยงเนาะ
เอ้ย ใช่ครับ ใช่ครับ
แรงเหวี่ยงนี้เขาใช้สูตรอะไรไม่รู้แล้วก็นักวิทยาศาสตร์ชื่ออะไรนะฮะ
สูตรที่ใช้นะครับผมก็คือสสี Acne Sol Loose Powder ครับ
อ๋อนักวิทยาศาสตร์คนนั้นชื่ออะไรไม่รู้ฮะ
โชกุนปวลิศรีชัยชนะครับ
อ๋อ สูตรนี้เลยก็เลยทำให้เกิดแรงเหวี่ยงแบบนี้ขึ้นมา
ใช่ครับผม